สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Myo Myo So นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเก็บทุเรียนครับผม นี่ไงทุเรียนผมครับผมผมซื้อมาจากตลาดครับผม ยี่สิบบาทครับผม ผมดูนี่ไม่น่าจะแก่แล้วครับผม แต่แม่ค้าบอกว่าแก่แล้วครับผมนี่ ทุเรียนพันธุ์จากฝรั่งเศสครับผม เราจะไปปอกเปลือกครับผมเราจะดูว่าแก่หรือไม่แก่ครับผมโอเค let's go ณ บัดนี้ก็เราจะได้ปอกเปลือกทุเรียนแล้วครับผม นี่ก็ ทุเรียนจากฝรั่งเศสครับผม ผมซื้อมาจากตลาดครับผมโลละยี่สิบบาทครับผมเราจะปอกเปลือกครับผมเราจะดูว่าแก่หรือไม่แก่ครับผม แต่ผมว่าไม่น่าจะแก่แล้วครับผมแต่แม่ค้าบอกว่าแก่แล้วครับผม เราจะ slow motion ให้ดูครับผมโอเค let's go ดูเลยครับ ไม่มีเม็ดสักเม็ดเลยครับผม ทุเรียนจากฝรั่งเศสครับผมดูเลยครับผม มีแต่เปลือกครับผมไม่มีเม็ดเลยครับผม ว้าว นี่ครับผม โอ้มีเม็ดหนึ่งครับผม สุกแล้วครับผม เราจะชิมดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับผม นี่ครับผมทุเรียนจากฝรั่งเศสครับผม ทุเรียนจากฝรั่งเศสก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยลูกหนึ่งแค่มีแค่ ชิ้นเดียวครับผม แต่ก็อร่อยมากครับผม เนื้อมันนุ่มครับผม อร่อยมาก ซื้อมาโลนึงมีแค่เม็ดเดียวครับผมคุ้มมากเลยครับผมนี่ยี่สิบบาทครับผม นี่อาเกสแล้วครับผม นี่ทุเรียนลูกไข่ครับผม ทุเรียนกระติดเดียวครับผมส่งได้ไงไม่รู้ครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปผม ครับผม ลาทุกคนนะครับ บ๊ายบาย